หากใครกำลังดูคลิปนี้อยู่ คุณจำเป็นจะต้องกดติดตามผม ไม่งั้นคุณจะโดนแบบนี้
ช่วยผมด้วย ผมลอยเท้งเต้งอยู่บนท้องฟ้า
เข้าใจหรือยังครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมเอ็มเบคอนเนยนะครับก็ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน Roblox กับ map zombie Tag นะครับผมก็คือการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะครับ ก็ในโหมดนี้ใน map นี้นะครับ ก็จะมี เกี่ยวกับเนื้อเรื่องซอมบี้นะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องซอมบี้แล้วก็มี map ธรรมดาที่ให้เราเอาชีวิตรอดภายในเวลาให้ได้นะครับ ก็ในเนื้อเรื่องนี้จะมีโหมด chapter 1อย่างเดียวนะครับ ก็ chapter ที่2อะไรยังไม่มานะครับ โอ้โห รู้สึกว่าเขาจะเอาไททานิกกันหมดเลยนะ เรือไททานิก เพื่อนมานี่เร็ว เอาเนื้อเรื่อง สงสัยเขาจะเอาอย่างอื่นมากกว่านะ มีหลายอย่างเลยนะ มีเป็นเมือง แล้วก็อันนี้อะไรสักอย่างนะ อันนี้ป่า อันนี้โรงพยาบาล อันนี้เรือไททานิก อันนี้โหมดเนื้อเรื่องนะ ผมเคยเล่นมาแล้วนะ โหมดเนื้อเรื่องนี้คือจะเป็นแบบประมาณว่าเราต้อง ปลดล็อกอะไรที่ ไม่สิครับ ก็คือ เราต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็หนีออกจากที่สถานที่ให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะปลดล็อก แต่ถ้าเกิดว่าเราจะ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีไปเนี่ย นั่นแหละครับ เราจะต้อง ปลดล็อกโซ่อะไรอย่างนั้นด้วยนะครับ เราถึงจะออกไปจาก ที่สถานที่นี้ได้นะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่โหมดเนื้อเรื่องนะ เป็นโหมดธรรมดาที่ให้เราเอาชีวิตรอดแค่นี้เองนะ ไม่รู้ว่าหลายๆคนฟังเข้าใจกันไหมนะครับ ผมก็ พูดไปแบบไม่รู้ว่าหลายๆคนเข้าใจไหมนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมพูดแบบ ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังพอเข้าใจอยู่ หลายๆคนอาจจะงงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันแล้วก็ข้างบนนี้มันจะมีตรงนี้อยู่นะ เป็นซอมบี้กับอันเนี้ย ก็คือฝั่งนี้จะเป็นคนธรรมดา ฝั่งนี้จะเป็นซอมบี้นะ และรู้สึกว่าซอมบี้นั้นจะมีแค่หนึ่งคนเอง ซอมบี้จะมีแค่หนึ่งคนเองนะ แล้วใครคือซอมบี้ ซอมบี้อยู่ไหนอะ ไม่เห็นจะมีสักตัวเลย ผมไม่รู้นะว่าซอมบี้ยังอยู่ไหน โอ้ my god นี่อะไรเนี่ย ในซอมบี้ผมยังไม่เห็นเลยนะ โอเคครับผมตอนนี้ผมเพิ่งเจอซอมบี้แล้วนะผม แล้วผมก็ดันไปโดนตัวเขานะ แล้วผมก็กลายเป็นซอมบี้ตามไปด้วย เพราะฉะนั้นผมก็กลายเป็นซอมบี้นะ แล้วผมก็จะไล่ล่าคนนะ โอเคไหนคนน่ะไหนคน คนอยู่ไหน ฮัลโหล นี่ไงเจอแล้วนะหนึ่งคน แล้วรู้สึกว่าจะมีคนอยู่ข้างบนด้วยนะครับ แล้วผมจะไปโดนตัวคนที่เป็นซอมบี้ทำไมไม่รู้นะครับ อ่ะ โอเค คนนั้นเป็นซอมบี้ไปแล้วนะหุ่นยนต์ แล้วก็ไหนนอ โอเค เจอแล้วนะครับ ตรงนู้น ขออีกสักหนึ่งคน งีบ ขออีกสักหนึ่งคน ไม่เป็นไร เอาคนนี้ก็ได้ อีกคนนึง อีกคนนึง โอเค โดนไหม ไม่โดนนะครับ แล้วก็หมดเวลาไปแล้ว ตอนนี้หมดเวลาไปแล้วนะ สรุปว่า
เดียวแล้วร้อง
คนธรรมดาชนะนะครับ
เอ้า
ก็คือคนที่ยังไม่ได้เป็นซอมบี้นั่นแหละครับ ก็ไปรอรอบต่อไปกันเลยนะครับ
ใจหัวใจเยอะแยะนอนล่ะ ไม่คิดจะนอนแล้วเหรอ
5 4 3 2 1 โอเคครับผม รู้สึกว่าจะ ได้โหมดนี้นะครับ เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นโหมดเนื้อเรื่อง นี่คือโหมดเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับด็อกเตอร์มั้งนะครับ คนนี้
แม่ลูกหันหลังดิ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสีแดงๆนี่คืออะไร หรือว่าเป็นเชื้อไวรัสซอมบี้ ผมไม่รู้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เราต้องขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ให้ได้นะครับ ถือว่าเราชนะเลยนะครับ โอเค คราวนี้เราต้องไปหากุญแจนะครับ เพื่อไปเปิดล็อกอะไรนี่แหละ เฮ้ย กุญแจสีเหลือง โอเค กุญแจสีเหลือง เอาไว้ตรงไหน เอาไว้ตรงไหนกุญแจ อันนี้กุญแจสีฟ้าไม่ต้อง สีฟ้าหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้นะ โอเค เราได้กุญแจสีเหลืองมาแล้ว แล้วเราต้องไปปลดล็อกตรงไหน
อันนี้เอาไว้ใส่นอน ไม่ต้องไปดูข้างในหรอก
เอานี้
ดูไหนเนาะ
อันนี้
คนเป็นซอมบี้ไป2คนแล้วโอ้ 3คนแล้วนะ
เอาชุดนี้อ่ะ เอาหยิบไป
เราก็ต้องระวังด้วยนะ
สีเขียวด้วยเออสีเขียวด้วยหยิบไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อนแบบดี
เอาออเรนจ์
นายเห็นซอมบี้ไหมอุ้ย
หยิบเอาสีเขียวก่อน
ซอมบี้กลายเป็น6คนแล้ว โอ้ my god โอ้
เอา
my god เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมคนกลายเป็นซอมบี้ เอา เหลือ5คนซะงั้น
อ่ะกางเกงในทีนี้
ก็แสดงว่าน่าจะ เอากลายเป็น6คนอีก มันยังไงเนี่ย โอเคก็ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อันนี้
หยิบ
กุญแจนี้ไม่ใช่
เอาแอปเปิ้ล
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป มาตรงนี้มีอะไรไหม
ตัวนี้มัน สีเขียวเหมือนกันนะ
แต่แล้วรู้สึกว่าผมจะเจอซอมบี้แล้วนะครับ
เอานี้
อันนั้นแหละใส่ไปแค่กางเกงไหน
หรือว่าน่าจะเป็น
อันนั้นแหละยิ่งสวยไป
ให้ปลดล็อกของเฮลิคอปเตอร์นี้ไม่ใช่
มา
โอ้ my god อ้าว
มาเร็ว
ตก map ตาย
มางี้มางี้
กลายเป็นซอมบี้เฉยโอ้ย
แยมอย่าไปแกล้งพี่ดิ
เดี๋ยว
แยมอย่าไปเหยียบกระดาษทำไม
ตก map กลายเป็นซอมบี้ไปเลยนะครับ
มันงอหมดแล้วนี่
สรุปว่าผมกลายเป็นซอมบี้ไปเลยนะครับ
แล้วตัวเนี่ยทำไมไม่ ลงมาใส่เสื้อผ้าเร็ว ลงมาใส่เสื้อผ้า
แล้วก็โอ้ย โอเคปะ ไปหาคนกันต่อนะครับคนเหลือ 4คน
อย่าโยน
แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าคนอยู่ไหนกันหมดนะครับ
ลงมาดีๆ ลงมาดีๆ
นั่นไง นั่นไงเพื่อนหวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนนายมาโดนเรา นายต้องโดนกัดยำยำยำไม่โดน
มา
เฮ้อมานี่มานี่มานี่อีกนิดนึงอีกนิดนึงอึดโดนไหม โอเค
ลงมาดีๆลูกลงมา
ไม่โดนนะแต่ว่าคนอื่นทำให้คนเมื่อกี้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วนะ
แยม
โอเคเลย
บอกว่าอย่าโยนอย่าโยนนี่
เหลืออีก 3 คนโอเคเจอแล้ว เจอแล้วเมื่อกี้
อืม
รู้สึกว่าเขากำลังจะไปที่เฮลิคอปเตอร์นะ
ทำยังไง
เราไปดักคอยเขาเลยดีกว่าเอ้ยจ้ะโดนไป1ที โอเคเขาโดนไปแล้วนะ เหลืออีก 2 คน
จุ๊บแก้มหน่อย
ไม่
จุ๊บแก้ม
อยาก ใส่แต่กางเกงนี้พอไหม
ผมเคยชนะ
พ่อ
ไม่พอเหรอเอาตัวนี้ด้วยไหม
โหมดเนื้อเรื่องไปแล้วนะครั้งหนึ่ง
เอามาเร็ว
แม่
อันนี้
ยกขาดีๆ
แม่
อืม
ผมไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนกันหมดแล้วนะ
เก่งมากแม่
อืม
สวัสดีครับวันนี้
หรือว่าจะอยู่ข้างบน
ยังเรียนอาบน้ำ
อยู่ข้างบนไหม
หัวเราะ
ทำไมต้อง
น้อย
อ้าวเหลือ 1คนแล้ว
ใส่กางเกงอาบน้ำทำไมต้องสวัสดีด้วยอ่ะ
อยู่ข้างบนอยู่อีกหนึ่งเหลืออีก 1คนแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
คนผู้รอดชีวิตธรรมดา
หนูชื่อน้องแยนค่ะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เด็กหญิงกฤติยาสิงหชยานนท์นะคะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป กุญแจสีฟ้าก็ยังไม่มีใครมาปลดล็อกนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องแยนค่ะ
ตรงนี้ล่ะ
ร้องเพลงให้ฟังอ่ะแย
เราอาจจะต้องอยู่ที่สูงๆนะเราจะได้เห็นว่าใครอยู่ไหนกันบ้าง
นค่ะ หนูชื่อแยมมากับแม่แล้วก็มากับพ่อ
ตรงนี้มีไหมไม่มี เอ๊ะเขาซ่อนที่ไหนนะ
แม่จะไปอาบน้ำแล้วนะ
ไปห้อง
โอ้ยเดินไปเองนะแม่ไม่อาบให้แม่นะ
อยู่ไหนเนาะ
แม่จะอาบน้ำ
อยู่ไหนกันหมดเนี่ยเหลืออีก45 วินาทีละ
เอา
โอเค
ต่อลูกแก้ว
คนอีกคนนึงอยู่ไหนยังไม่รู้เรื่องเลย
ต่อลูกแก้ว ต่อลูกแก้ว
อยู่แถวเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่าอ่ะ
เอาต่อลูกแก้ว
เงียบไม่มีอีก
ต่อลูกแก้วต่อลูกแก้ว
โอเคเดี๋ยว โอเคมา
ว้า
อยู่ไหนกันหมดเนี่ย อีกคนนึงอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช่ของเอามาเล่นไหม เก็บได้แล้วไป
คนนี้ก็ไม่ใช่
โอ้ย
โอเค ผมว่าฝ่าย ซอมบี้แพ้แล้วนะ เพราะว่าคนนึงไม่รู้อยู่ไหนนะ บอแบเลย หาไม่เจอ โอเค ผู้รอดชีวิตชนะ อีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ย นะ อีกคนนึงอยู่ไหนยังไม่รู้เลย โอเคครับผมก็ไปรอ ครั้งต่อไปกันเลยดีกว่านะ ไปรอรอบต่อไป โอเคครับผมมา โอเคได้มาตานี้ต่อแล้วนะ โอเค ยังไม่รู้ว่าใครเป็นซอมบี้นะ โอเค ซอมบี้จะเกิดในอีก10 วินาทีนะครับ โอเค โอเค มีคนเป็นซอมบี้1คนแล้วนะ จะสุ่มนะ ไม่ได้ให้เลือกว่าจะให้ใครเป็นซอมบี้คนแรกนะ แต่ว่าจะสุ่มเอานะ จะสุ่มเอาเฉยๆ โอ้โห แล้วตรงนี้มีบ่อน้ำด้วย แอบในบ่อน้ำดีไหมเนี่ย น่าจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวขาโผล่ออกมา โอ้ my god ติด ติด ช่วยด้วย ติด ช่วยผมด้วย ผมติดอยู่ตรงนี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยด้วย
นี่ใคร
ไม่มีใครช่วยผมได้เลย
ใครไม่รู้
เอลซ่า
แล้วผมก็ติดอยู่ตรงนี้
เอาเหรอ อ๋
Help me please
อ แล้วใครอีก
Help me
โอราฟ
Help me
กับใครนะสเวน
โอ้โห ดูผมติดอยู่แค่ตรงนี้ แล้วเพื่อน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 มองเห็นเราไหม เพื่อนมองไม่เห็นเรา เพื่อนมองไม่เห็นเรานะ เป็นไปได้ยังไง สงสัยผมน่าจะจมตรงนี้ เขาก็เลยไม่ได้สนใจผมนะ <laughs> ไปดูหน้าผม ดูหน้าผม <laughs> Help me Help me โอเคครับผมก็ กว่าจะออกไปได้นะ หลายปีนะ กว่าจะออกไปได้ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะ ผมขอบอกว่า หลังจากคลิปนี้เสร็จผมจะค่อยอัด Roblox Free Admin นะครับ แล้วก็ Minecraft EP 2 นะครับ ก็ อาจจะต้องรอกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ